มาดู Android เวอร์ชันเก้า ตัวนี้ Oppo เอ สิบสอง สามารถโหลดธนาคารที่จำเป็นได้หรือไม่นะครับ Android เก้า มาที่ Play Store พิมพ์คำว่าธนาคารนะครับนะมาดูนะครับ Android เก้า นะครับ ตัวนี้ พิมพ์คำว่าธนาคารนะครับอ่าดูกันนะครับเอาเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนขึ้นแล้วนะครับ โอเค พิมพ์คำว่าธนาคารนะใน Android เก้า นะครับอยู่ที่ Android เก้า เวอร์ชันเก้า มาดูครับ กรุงเทพ ซี ไอ เอ็ม บี กรุงศรีกสิกร ไทยพาณิชย์นะครับ ไทยพาณิชย์นี่ติดตั้งแล้วนะครับ นี่ลองดูนะครับก็ดูนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไม่รองรับจะแจ้งว่าไม่รองรับนะครับอ่าครับ ดูนะครับแบบนี้คือเข้าได้นะครับ นี่นี่ไทยพาณิชย์นี่ Android เก้า ไทยพาณิชย์ได้อยู่นะครับนี่โอเคนะครับ แบบนี้ได้นะ ต่อไปนะครับ มาดูที่ไทยพาณิชย์เสร็จแล้วอะไรอีกครับเมื่อกี้ อ่าไมโมออมสิน กรุงเทพ ธกส ที ที บี ทูมันนี่ กรุงศรี เค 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 พี เกียรตินาคิน อ่า ทูมันนี่ ธอส ยู โอ บี แอล เอช บี อ่า อะไรที่หายไปครับ สังเกตดีๆครับ อ่า สุดท้าย สรุปแล้ว Android เก้า ไม่มีกรุงไทยและแอปกระเป๋าตังค์นะครับ ดูนะครับ นี่ฮะ ฉะนั้นพี่น้องที่จะใช้แอปกระเป๋าตังค์ต่อไปนี้นะครับ จะต้องใช้ Android สิบ ขึ้นไปนะครับ เพิ่งซึ่งผมลงไปแล้วก่อนหน้านี้คลิป Android สิบ นะครับ นี่ฮะ กระเป๋าตังค์โหลดไม่ได้แล้วนะครับ ไม่มีเลย โอเค ตามนี้นะครับ แบ่งปันความรู้ให้กับทุกๆท่านที่ยังไม่ทราบเรื่องของ Android สรุปแล้วคนที่จะใช้คนละครึ่งกรณีสมาร์ทโฟนนะครับ จะต้องเป็น Android สิบ ขึ้นไปนะครับ Android เก้า ไม่ได้แล้วนะ จาก App Store ที่ผมทำให้เห็นตอนนี้นะครับ ครับ ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กันด้วย สวัสดีครับ